ผ่อน สามสิบ ปีนะคะ ตกเดือนละประมาณ เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ก็ห้องนั่งเล่นนะคะ ค่อนข้างใหญ่เนาะก็คือไม่ใหญ่อะ <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเหมือนเอาไว้แบบเสียบทีวีเสียบปลั๊กนู่นนี่เนาะแล้วก็จะมีหน้าต่างตรงนี้นะคะ ส่วนอีกที่นึงตรงนี้นี่ก็จะเป็นหน้าต่างแล้วก็ สามารถมองเห็นวิวสวนได้ เดินขยับเข้าไปอีกนะคะ ตรงนี้กะไว้ว่าจะให้เป็นที่นั่งกินข้าวอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็นั่งชมสวนสวยๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวของเราจะมีเหมือนบานสไลด์นี่ก็สไลด์เปิดปิดถ้าสมมติว่าเราจะทำกับข้าวที่มีกลิ่นมีอะไรหรือว่าแบบมีควันเราก็ปิดนะคะ แล้วก็ถ้าทำแบบเล็กๆน้อยๆก็เปิดไว้ก็ได้ ห้องครัวเล็กๆนะคะ ก็เข้ามาก็นี่มีหน้าต่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ประตูแล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้อีกที่นึงเอาไว้ดูสวนเหมือนกัน เขาก็จะมีปลั๊กให้เนาะแล้วก็เหมือนมีท่อข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีปลั๊กแล้วก็ท่อ ส่วนเปิดไปก็จะเป็นลานซักล้างนะคะ แล้วก็มีแทงน้ำอยู่ข้างหลังตรงนี้บ้านของเราตรงข้างหลังเนี่ยค่ะ มันจะไม่ติดกับบ้านไหนเลยเนาะ เพราะฉะนั้นลมเหมือนตรงนี้ค่ะเป็นทิศใต้ แล้วก็ข้างหน้าบ้านเราเป็นทิศเหนือ ลมมันก็จะค่อนข้างแบบโฟลว์ก็ดูเย็นดีนะคะตอนนี้ ถัดมานะคะ ตรงข้างๆห้องครัวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะหนึ่งห้องนอนตรงนี้เลย ห้องนอนชั้นล่างตรงนี้นะคะ เขายังไม่ได้ติดวอลเปเปอร์ให้เนาะเขาบอกว่าเขาจะแถมวอลเปเปอร์ให้สี่ห้องนอนนะคะ ผนังมันก็เลยจะเปลือยๆแบบนี้ก็ก็กว้างระดับหนึ่งอะค่ะ ได้ไว้เตียงตู้นี้ออกมาข้างนอกตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำตรงนี้เราชอบมากเลย เพราะว่ามันมีอันนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่มีที่นั่งนะคะ เหมือนเขาอะเหมือนเขาคงคิดไว้แล้วล่ะค่ะว่าห้องห้องนอนตรงนี้เนาะเป็นห้องข้างล่างก็เหมาะกับผู้สูงอายุ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยก็มีโซนที่แบบเอ้ยนั่งอาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ safe สำหรับผู้สูงอายุได้ระดับหนึ่งนะคะก็มีชักโครกอ่างล้างจานนี่แล้วก็ถัดมานะคะ ตรงนี้เลยก็เป็นห้องใต้บันได ก็เอาไว้ใส่ของมีไฟให้เปิดด้วยนะคะ นี่ของได้นิดนึงไม่ถึงกับมากนะคะ ก็เดี๋ยวต้องมีเพื่อนๆถามแน่เลยนะคะว่าเรากู้บ้านที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้นะคะ ราคา สี่จุดเจ็ด ล้านนะคะ เรากู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเฮ้ยไม่สิเราไม่ได้กู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเหมือนธนาคารอ่ะเขาให้เราสามารถกู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ก็คือบ้านเนี่ยราคา สี่จุดเจ็ด ล้าน แต่ว่าตอนเราซื้ออ่ะจริงๆเราทำสัญญากับศุภาลัยอ่ะมาประมาณเกือบหนึ่งปีเนาะก็คือบ้านตอนนั้นอ่ะคือยังมีแต่ที่ดินยังไม่ได้สร้างบ้านเนี่ยค่ะแล้วเราก็เหมือนผ่อนดาวเขาไปประมาณเดือนละ สองหมื่นห้าพัน นั่นแหละ สองหมื่นห้าพัน บาทก็ผ่อนไปประมาณเก้าเดือนแล้วก็เหมือนเบ็ดเสร็จรวมเนี่ยเรากู้แค่ สี่จุดห้า ล้านเนาะก็คือกู้ของธนาคารกรุงไทยเพราะว่าตอนที่กู้เนี่ยคือดูหลายๆธนาคารเหมือนกันค่ะว่าดอกเบี้ยของธนาคารอะไรถูกที่สุดแล้วเรากับแฟนก็มาสรุปว่าว่าเป็นของกรุงไทยที่ถูกที่สุดนะคะก็เรากู้อยู่สามสิบปีนะคะเป็นกู้ร่วมกับแฟนเนาะเพราะว่าอย่างเราอ่ะมีเคยกู้บ้านมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะสองหลังหลังนี้เป็นหลังที่สามเนี่ยจริงๆหลังที่สามอ่ะเรากู้ได้แค่ เจ็ดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของแฟนชื่อแฟนยังไม่เคยกู้เลย เราก็เลยต้องเอาเหมือนชื่อแฟนนะคะมากู้ด้วยทำให้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบ้านหลังนี้ก็คือต้องเป็นชื่อของแฟนนะเราถึงจะกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สรุปว่าเรากู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนาะก็คือชื่อร่วมแล้วก็ผ่อนสามสิบปีนะคะตกเดือนละประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทก็ผ่อนไปเลยค่ะสามสิบปีแล้วก็ดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปีของเราอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สามารถโปะได้เลยถ้าสมมติมีเงินอะไรเงี้ยค่ะก็โปะโปะโปะไปเรื่อยๆแล้วก็สามปีรีไฟแนนซ์ได้จะรีกลับที่ธนาคารเดิมหรือธนาคารใหม่ก็ได้นะคะก็เรื่องเงินก็ประมาณนี้นะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชั้นสองกันค่ะเหมือนเมื่อกี้นะคะเข้ามาจากตรงโซนนี้นะใช่ไหมคะเดินเข้ามาขวามือตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยละกันตรงบันไดเนี่ยค่ะก็จะเป็นไม้ลามิเนตเดี๋ยวแพนให้ดูข้างบนนะคะก็ค่อนข้างสูงนะคะก็คือนี่เป็นบันไดโล่งๆเดินขึ้นง่ายๆเนาะบันไดก็ดูมีความแน่นๆของไม้อยู่ข้างบนนะคะจะมีสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะพอเราขึ้นมาข้างบนปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นโซนเหมือน living room ของข้างบนตอนเนี้ยก็ยังไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ขวามือนะคะเดี๋ยวเราดูห้องน้ำก่อนเลยห้องน้ำจะอยู่ตรงกลางนะคะห้องน้ำรวมของชั้นบนนะคะก็คือสองห้องนอนที่ข้างๆเนี่ยค่ะก็คือใช้ห้องน้ำห้องนี้นี่ก็ปกติเนาะก็คือมีอ่างล้างหน้านะคะแล้วก็มีชักโครกแต่ว่าชักโครกที่เนี่ยตรงนี้นะคะเขาบอกว่ามันเล็กกว่าห้องอื่นๆเนาะมันก็ดูเล็กจริงๆอยู่นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซนอาบน้ำก็ทั่วไปนะคะท่านผู้ชมก็เป็นห้องน้ำห้องหนึ่งตรงนี้นะคะด้านซ้ายมือก็จะเป็นก็เหมือนห้องนอนอีกห้องนึงนะคะห้องนี้เรากับแฟนนะคะกะเอาไว้ว่าจะทำเป็นห้องทำงานมันมีวิวที่สามารถมองออกไปแล้วแบบผ่อนคลายได้นะคะหลังจากเราทำงานทำงานก็ไม่อะไรหรอกเล่นเกม <laughs> สำหรับแฟนนะคะส่วนเราอาจจะแบบมานั่งตัดคลิปอะไรอย่างนี้ ส่วนตรงนี้นะคะอีกห้องนึงก็ห้องนี้น่าจะเล็กกว่าอีกห้องนะคะเราก็จะเอาไว้ทำห้องนอนสำหรับแขกนะคะฝั่งนี้จะติดกับ บ้านของอีกหลังนะคะก็เอาไว้ทำห้องนอนละกันเดี๋ยวเราไปดู ห้องนอนใหญ่กันนะคะ